สาบานพลเล็กเนาะเพิ่นสิพาย่างเลาะกลางบ้าน คักจะมีต้นพร้าวนี่แหละ บ้านโบราณแท้ๆมันต้องมีต้นพร้าวแบบนี้เนาะ
สามสิบข้าว
สารติบเข้าอ๋อ
จิโร่
โอ้ได้ลายบ่
บ่
โอ้ลายบ่ได้ฮอดร้อยอยู่บ่
มันมาฮอดนะลูก
โอ้บรรยากาศทองไร่ทองนาโอ้ ข้าวกำลังสุกเหลืองเต็มทุ่งเลยตอนนี้อายุส่ำกันบ่
บ่
เจ้าเป็นเอื้อย
เป็นน้อง
บ่
เป็นรุ่นน้อง
บ่ว่าเป็นน้อง โอ้แบบหลังคามุงไม้ไปสิยังยังหลายเนาะบ้านเนี่ย ขึ้นไปทางใดเนี่ย
เพื่อไปเฮือนไปฟ้าเลยบ่
เออ เอาท่านผู้ชมถือว่า มาต่อกัน อี พี สองถือว่า อี พี นี้เราก็ยังอยู่ที่บ้านโพนเหล็กเมืองมหาชัยแขวงคำม่วนเนาะ หลังจาก อี พี หนึ่งเราก็ได้มา เลาะบ้านอ่าทำความรู้จักกับน้องๆหน่อยนึงแล้วเนาะ เดี๋ยว อี พี สองเนี่ยเราสิเลาะบ้าน ให้น้องๆเพิ่นพาเลาะกลางบ้านเนาะท่านผู้ชม นี่ สิไปสิไปเลาะทางใดเนี่ย
ไป
เออ น้องๆสาวบ้านคนเล็กเพิ่นสิพาเลาะ กิน กลางบ้านเนาะ เลาะเบิ่งบ้านเฮือน ไปเฮือนหมู่บ่
โดย
สิอยู่เฮือนอยู่บ่เนาะ อันนี้น้อง อ่าน้องน้องฟ้าใส น้องเออปลายฟ้า
ไปฟ้า
ชื่อหยังผู้อยู่กลางนะ
ซื้อฮัก
น้องปลายฟ้าน้องฮักแล้วก็น้องน้องปิ สาวบ้านคนเล็กเนาะเพิ่นสิพาย่างเลาะกลางบ้าน ถ่ายทำเบิ่งวิถีชีวิตแล้วก็สิพยายามเฮือน หมู่คู่เพิ่นแน่เนาะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวให้น้องๆเพิ่นย่างนำไป ฮอด ฮอดบ่สองร้อยหลังคาเฮือน
ฮอด
ฮอดบ่
สองร้อยป่า
สองร้อยปลายหลังคาโอ้ สองร้อยปลายหลังคาแต่ว่าเฮือนทางเข้าเนี่ยมีแต่หลังใหญ่ๆเนาะ เดี๋ยวน่าจะย้ายออกไปจากทางในนี้แล้วเนาะเบิ่งนะ
โดย
ทางในออกไปปลูกเฮือนพุ่นเนาะ
ย้ายเอาแต่ทางออกแล้วก็
เฮ็ดเฮือนใหม่เลยเนาะ
โดย
เฮือนอยู่ไสก็น้องอันปลายฟ้าน่ะ
ใช่
ทางทางขึ้นวัดหั่นบ่เออ วัดมาแล้วจังแวะเบิ่งเฮือนน้องเพิ่นจักหน่อยเนาะ เนี่ย
จิโร่
โอ้ได้ลายบ่
บ่
บ่ลายปานใดฮอดร้อยอยู่บ่
มันมาฮอดนะลูกเอ้ยนี่ค่ะเบิ่งให้แน่นะใช่เฮ้ยเพิ่นเบิ่งแน่ลูกเอ้ย
โอ้ เออมามาโอ้หน่อไม้พร้อมบ่น่ะ
ค่ะ อืออันนี้ล่ะบ่แม่นบ่แม่นอ้อค่ะ
โอ้หน่อไม้ ไป
ไปพาได้ไปเลย
ไปแต่เช้าพุ่นน่ะ
เช้า
อ่าเลาะทรายทำเจ้าก็เข้ากองพร้อมเจ้า
ว้าบ่ว่าดอกเบยเดี๋ยวนี้ค่ะ หน้าจนชี้
<laughs>
หน้าจนไปเอาข้าวกองนั่นน่ะเด้โอ้ยอย่าเลย
เออ <laughs> มาแต่ขุดจิล่อเนาะ
เออทุก
เอาไปแต่เช้าพุ่นมันนี่
เออ
บ่ทันได้กินข้าวง่ายซะบ่จักนี่เนาะ
ยังล่ะ
โอ้ แต่สิหิวข้าวเนาะ ขอบใจขอบใจ เป็นเป็นแบบกวนเลยเนาะบ้านนี่เนาะ
เออ
แบบกวนเลยเขามีแต่ผาเนาะอ้อมนะ เลาะไปทางใดก็เงียบเลยเนาะ
เดี๋ยวเขาจะไปหน้าไปให้ไปเลย
พอเราก็เจ้าไป ให้ไปหน้าไปแล้วเนาะ ไม่ยังนะเป็ดบ่
เลี้ยงกบ
อันนี้บอกเงินน้องแก้วตา ไปแล้วเนาะ อ๋อเห็นมันจะขึ้นทางไหน ผู้นั้นเนาะ น่าจะเป็นผู้นั้นเลยเนาะแก้วตาแม่นบ่ ผู้นั้นบ่ เดี๋ยวจะขึ้นไปยามเฮือนน้องเพิ่นจักหน่อยเนาะ ท่านผู้ชม อ่า มีแต่ไห้แต่แอ่งเนาะเฮือนซ่านเพิ่น เป็นเฮือนผู้พานแท้ๆเนาะมีแต่ไห้เลยแบบนี้นะ อ่า หมู่รุ่นเดียวกันปะ เรียนพร้อมกันปะ
แต่บ่ได้บ่ได้เห็นพร้อมกัน
บ่บ่ได้เรียน
บ่ได้เรียนพร้อมกัน
แม่น
โอ้ แต่ว่าหมู่บ้านเดียวกันซื่อๆอายุส่ำกันปะ
บ่
เจ้าเป็นเอื้อย
เป็นน้อง
บ่เป็นรุ่นน้อง
บ่ว่าเป็นน้อง
หากะสิบแปดปี
หึ บ่ว่า เบิ่งคือสามสิบแล้ว
เฮ้ยก็กองเฮ้ย
สิบ สามสิบ
ชื่อชื่อหยังก่อนชื่อหยังก่อนพูดนะ
แก้วตา
น้องแก้วตา บ้านโพนเหล็ก สิบแปดบ่ว่า ผู้ซ้ำเดียวบ่กับผู้นี่ น้องน้องไงปลายฟ้าสิบหกติน้อง โอ้น้องสิบหก มีแต่น้องน้องปีเนาะสาว มันเฒ่ากว่าหมู่นะ
แม่น
เฒ่ากว่าหมู่
เราก็หมู่อะไรอยู่บ้านเนี่ย
มันมันซอดออกพูดหมดเลยบ่อนเฮือนน้องหมดบ่เนี่ย
โดย
โอ้แสดงว่าอ้อมอ้อมไปนี่เลยเนาะ อันนี้มาฮอดเฮือนน้องแก้วตาเนาะท่านผู้ชม โอ้โอ้ผู้สาวมาอีกสองคนเลยพุ่นเนาะ ชื่อชื่อหยังนะ ฮะ ป้ามีแต่ผู้ขี้อาย <laughs> โอ้ไปซื้อ ไปซื้อน้ำเป๊ปซี่บ่ ซื้อเป๊ปซี่ อันนี้แนะนำตัวใหม่เด้ อี พี ที่สองนี่ ตอนนั้นผู้ชมลืมแล้ว
ไม่ไหว
โป๊กเมื่อไหร่
<laughs>
มีแต่บุคคลเดียว
อ้าวน้องยังน้องยังนี่
สบายดีซื้อปิ
อ่าน้องปีเนาะ
โดย
อายุ
สาว
สาวบ้านใด
บ้านพลเล็กเมืองมหาไซแขวงขมวน
บ้านพลเล็กเมืองมาไซแขวงคำม่วน
ไปหาไอ้กาปะ
สถานะค่อนข้างอธิบายยากเนาะ
สถานะโสดอยู่นะแต่ว่าในชีวิตจริงกับบ่ฮู้
<laughs> ชีวิตจริงนะฮู้
ออกออกกล้องโสดไปก่อนเนาะ
เออโสดโสดหั่นแหละเนาะเพิ่นเว้าหยอก
กระโสด
ผู้นี้ล่ะบ่ฮู้แหล้วผู้นี้ฮะบ่แน่ผู้นี้ น้องปลายฟ้าเนี่ย ผู้นี้คือสิผู้บ่าวละ
โสด
โสดคือกัน <laughs> มีแต่ผู้โสดเนาะบัดนี้เนาะ น้องแก้วตาเนี่ยอันนี้น่าจะน่าจะสามผัวแล้ว
บ่นะ
โอ้ ยังบ่ทันมีผัว ผู้นี้เด้ซะ
โสด
เคยมีผัวแล้วบ่ผู้นี้
ยัง
ยังบ่เคยมีเลย อ๋อ
มีแต่ผู้สาวโสด
มีแต่คนยังบ่ทันมีผัวเนาะ ไปเฮาสิเลาะไปต่ออีกย่างไปเรื่อยๆเนาะให้น้องๆเพิ่นพาเลาะไป โอ้แถว แถวนี้ก็ใช้ใช้น้ำบาดาลบ่แถวนี้ น้องใช้น้ำบาดาลบ่ ใช้น้ำบาดาลเนาะ ใช้สาอันจุดที่ว่า อ๋อเก่าง่ายครับยัง ต้มปลา ใส่จุดที่ว่าไอ้ที่ว่าเป็นน้ำรินที่ต่อมาแต่ผา
อยู่ยัง
โอ้ทางหน้านี่ปะ
โดย
อืม หน้าพวกน้องน่ะอยู่ใกล้ๆนี่แม่นบ่ ไปทางนี้บ่ทางผานี่บ่
คนละบ่
คนละบ่อนเลยนา อ่าบ้านเฮือนเนาะแต่ เฮือนเก่าแก่โบราณ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นเล้าข้าวเนาะนี่เนาะ
โดย
เล้าข้าว อันนั้นเฮือนที่เนาะหลังนั้นเนาะเฮือนเนาะ
อืม
น่าจะบ่มีคนอยู่เลยหลังนั้น
ไม่เท่าเรายังอยู่อยู่ผู้เดียว
โอ้เราอยู่ผู้เดียวบ่
อายุเราจะปีเป็นร้อยแล้ว
เพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะหลังนี้เนาะมันไม่เท่า
อายุมันเป็นร้อยปีเลย
ถ้าเป็นทางในนี่ยังเป็นมันเป็นเฮือนแบบเก่าอยู่เนาะ ถ้าถ้าผู้ย้ายออกไปนอกเลยมันเฮือนใหญ่เบิดแล้วเนาะ โอ้ ถือว่าบ้านเศรษฐีได้เนาะบ้านโพนเหล็ก เฮือนหลังใดก็บ่ธรรมดา คักคักจะมีต้นพร้าวนี่แหละ บ้านโบราณแท้ๆมันต้องมีต้นพร้าวแบบนี้เนาะ แต่คนสมัยก่อนเนี่ยเพิ่นก็ปลูกไว้เวลาว่า เฮ็ดข้าวต้มข้าวหนมลงวัดเนาะเวลามีก็ ใส่บาตรใส่หยังเพิ่นก็ อันนั้นเนาะก็แม่นลงมา เฮ็ดน้ำกะทิอะนะเนาะ เรือนแบบหลังคามุงไม้ไปสิยังยังหลายเนาะบ้านเนี่ย ยังหลายเลย ถือว่าเป็นบ้านของชนเผ่าผู้ไทยได้เนาะท่านผู้ชม ผู้ไทยบ้านโพนเหล็ก อันนี้เป็นจุดน้ำริน เพิ่นต่อ ต่อมาแต่เทิงผาเพิ่นบ่เนี่ย
โดย
ต่อมาแต่เทิงผาเนาะ ถือว่าบ่บ่แห้งเลยบ่ตลอดปีเลยบ่
ตลอดแรงตลอดฝนเลยบ่ได้แฮงบ่ได้หยัง
ตลอดแรงตลอดฝนเลย สมมติว่าบ้านมาเอาเลยเอากระตุกมาใส่เอาบ่
โดยเอากระตุกแล้วก็เอาใส่คุหาบ
จะผู้หาบเอาโอ้ ผู้ผู้มีใดก็ใส่ใดแล้วเนาะ
โดย
นี่แหละเป็นจุด
ถ้าคนใดบ่มีใดแล้วก็มาตักเอา
ตักเอา มาอาบแล้วสุหลายเนาะ
โดย
แม่นบ่ น่าจะมาอาบเนาะ
โดย
มาอาบ
ถ้าตอนแรกคนมาอาบหลาย
บัดอ่าบัดกินในสนามกินนะ
กินกระต้ม
เอาน้ำนี้ไปต้มเลย
โดย
โอ้ใครอยู่ยังต้มก่อนเนาะ ต้มอะไรจังกิน
ไปไปไปมัน
พากันไปสิใดเนี่ย <laughs> ไป ย่างต่อมาเนี่ย บรรยากาศทองไห้ทองนาโอ้ ข้าวกำลังสุกเหลืองเต็มทุ่งเลยตอนนี้เพราะว่าเป็นช่วงฤดูที่ว่าเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะ ทุ่งนางามในบ้านนี้เนาะท่านผู้ชมที่ว่าสังเกตเบื้องด้านหลังจะเป็น ภูผาเนาะ ตอนนี้ก็ลมหนาวเริ่มมา โอ้ยจะคือภูเขาไฟเนาะตัวนี้เนาะ เราเพิ่นนี่น่าจะ บ่ต่ำแล้วเนาะกว่าสาวปีเนาะ หลังคามุงไม้ก็เริ่มมา เริ่มเปื่อยแล้วเนาะท่านผู้ชมแต่ว่าเพิ่นก็ มีการเปลี่ยนตลอดเลยเนาะหลังคาเฮือน สังเกตเบิ่งเนาะ เอาไม้มุงคือว่าไม้เก็ด กะทองไห้ทองนาโอ้ บ้านเฮือนเนาะสะออนไลน์ มีแต่เราใหญ่เนาะไปทางใดกัน ใครแต่ว่าสะดวกสบายแต่ว่ามีไฟฟ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตท่านผู้ชมแต่ว่าสัญญาณเน็ตก็น่าจะเป็นเอ่อเน็ตหลักห้าหลักเจ็ดขึ้นไปทางใดเนี่ย
เพื่อไปเฮือนไฟฟ้าเลยบ่
อ่า
ยางไปทางนี้ละ นี่เฮือนไอ้น้องสายลังเซ่
โอ้แม่นบ่
ไปช่วงที่
ใครอยากเห็นบ้านเฮือนเพิ่นสิมาเบิ่งเนาะบ้านโพนเหล็ก เมืองมหาไซแขวงคำม่วนนะท่านผู้ชมย่างเลาะบ้านต่ออันนี้บ่เฮือนอยู่จักคนเนี่ยเนาะ
อยู่ห้าคนอายผู้หนึ่งไปไทย
โอ้ยคนนึงไปไทยละอยู่ห้าคน มีน้องอีกบ่เนี่ย
มีผู้หนึ่ง
น้องผู้หนึงโอ
แม่นละ
้
ผู้ชาย
น้องผู้ชายคนหนึงเขาเจ้าไปใส่เบิดเนี่ย
ไปเมื่อหน้า
ไปนาเบิดแล้วเนาะเจ้าเราบ่ได้ไป
บ่ได้ไปวันนี้ว่าฝนตกละบ่ได้ออก
ถ้าแต่ไปเกี่ยวเนาะถ้าแต่มือไปเกี่ยวบ่
เกี่ยวแต่ว่ามื้อนี้ฝนจะตกแหละบ่ได้ไปเขาให้อยู่เรือน
โอ้ฝนตกแล้วให้อยู่เฮือนเพิ่นย้านฝนตกเนาะ
นั่นแหละ
โอ้เดี๋ยวเราขึ้นมาวัดเนาะท่านผู้ชมโอ้เพิ่นเตรียมเฮ็ดเอ่อเรือไฟบ่เนี่ย
เฮ็ดแล้วแล้ว เฮ็ดตั้งแต่เข้าพรรษา
โอ้เรือไฟเข้าพรรษานี่เพิ่นเฮ็ด
คันย่างไปช่วยแถวที่เราได้อยู่วิวทำ
เรือไฟบกนะท่านผู้ชมเนาะตอนคือจุดเทียนตอนเข้าพรรษาเพิ่นเฮ็ดใหม่ตินี่เนาะ
โดย
หอกองบ่
โดย
โอ้งามเนาะทรงงามเนาะมีนาคอีกนะเป็นหอกองหากเฮ็ดแล้วปีนี้บ่นี่เนาะ
แม่น
ยังบ่ทันแล้วคักซ้ำนี่เนาะ
โดย
โอ้ยังบ่ทันแล้วคักปานใดเนาะสงบร่มเย็นเนาะวัดว่าก็ต้นโพใหญ่เนาะไปเลาะตามหลังน้องๆไปต่ออีก ผ่อนนอนเว้นจ้าเลี้ยง เลี้ยงห่านอีกเนาะ เลี้ยงห่าน ไปขออนุญาตเด้อ สารติบเข้าบ่เนี่ย
เว้าสั่งกับข้าว
สามสิบข้าว
สารติบเข้าโอ้ ไวเลยเราก็ สารขายบ่หรือว่าไซเนี่ย
จานขาย
ขาย
ขายแน่ไซนำ บ่หลายก็ขายแน่เนาะ
เออส่วนหลายก็ขายนั่นแหละ
ไซก็ ติบ
ขายกับดำหน่วยดำใดนะ
ปี ปีนึงก็บ่ได้
เออ
สานเทื่อนึงเนาะไซ
หลา
เอาถ่ายเพิ่นสานติบเข้าจักหน่อยเนาะท่านผู้ชมแว่จักหน่อย ไวเนาะเพิ่นสาน ไม้ยังนี่มาสานเนี่ย
ไม่แท้
ไม้แท้โอ้ คือสิทนอยู่มีแต่ติวแบบนี้เนาะ
เออ
มื้อหนึงได้จักหน่วยสานเนี่ย
เลยหลาย
ได้หลายอยู่
สมสมมุติว่าเราอ่าจักตอกไว้แล้วนี่ไวแม่นบ่ ทอแต่สานอย่างเดียวนี่ได้ได้จักหน่วยมื้อหนึง
ไว ประมาณสิบหน่วยนะ
ประมาณสิ
อ่าโธ่ มื้อหนึงได้สิบหน่วยพุ่นน่ะ
เออ
ทอแต่ ทอแต่สานเนาะ
ภาษา
เออ แบบว่ามื้อหนึงเราจักตอกไว้แล้วตื่นมาแล้วเรามีแต่สานอย่างเดียว
เออ ได้หลายล่ะ
ใส่ขอบใส่หยังเนาะ หน่วยเท่าไหร่นี่ซ้ำนี่
หน่วย สามสิบห้าพัน
สามสิบห้า
เด้ดูเฮ็ดแล้ว
เอ้ยค่ะ
โอ้ถูกแล้วก็มี
แล้วก็มี
โอ้สามสิบห้า อันนี้คือเอาไปขายอยู่เนาะบ่ว่ามีคนมารับซื้อบ่
คนมาซื้ออยู่บ้านอยู่นี่ล่ะอยู่เฮิรนนี่ล่ะ
ขาย คนมาซื้อ
โอ้สานแล้วแล้วก็โทรเข้ามาเอาเลย
บ่ได้โทรคนแถวบ้านนี่ล่ะมา
เอาสิเขาเจ้าซื้อไปใช้บ่
ซื้อไปใช้
นำบ้านนี่เนาะ
แบบบ่ได้มีส่งเนาะบ่มีค่าส่ง
อืมแบบว่าอัน เฮ็ดไว้แล้วมีแต่คนมาถามซื้อเนาะ
เออ
สานแต่ติบข้าวบ่อย่างอื่นก็เป็นบ่จานกะหม่องก็ยัง
บ่
บ่เป็น
ข้องแข้งนะ
เป็นแต่สารทิพข้าว
บ่ เป็นแต่สามสิบเก้า
โอ้ได้แต่วิชาสานติบข้าวเนาะ <laughs> สืบทอด
บางทีก็เอามือขายอยู่บ้าน
โอ้ เจ้าบ้านได้ซะ
ค่ะ อยู่บ้านสังพอมาอาโป
สังพอ
โอ้
อยู่พี่
สมพอแล้วซะ สมพอแล้วเอาเรื่องสานติบข้าวนะ
สามสิบเก้าน่ะแต่บ้านนี่สิบ่เป็น
เออ
อยู่บ้าน
เราเคยไปถ่ายทำที่นึงแล้วบ้านเรา
เออ
สั่งพ่อก็ไปนอนคืนนึง เฮือนใดก็มีแต่สานติบข้าว
อืม
แบบนี้แหละสมพอแล้ว
อันนี้เดี๋ยวเข้าเฮิรนเรานี่ล่ะ
สมพอเนอกจากสานเป็นคนบ้านสร้างพ่อมา
อืม
มาเป็นไผอยู่พี่เอ
อยู่ไผอยู่พี่
อเป็นไผอยู่พี่จักปีแล้วมาอยู่พี่
สาม
สามปี
สามปีละ
สามปีนี่ล่ะ
หากอยู่บ้านเรานี่มีคนรับซื้อต่อเลย
เออมีล่ะอยู่บ้านนี่เนาะ
ฮ้านเนาะเขาไปขายอยู่ฮ้านแม่นล่ะวะ
แม่นล่ะ
ฮ้านขายเครื่องเขาไปซื้อไปขายต่อได้ เที่เขาก็ขายลงท่าแขกพุ่นเนาะ
โดยเกิดมาแล้วเห็นเลย
เกิดมาแล้วเห็นแล้วเนาะเผาถ่านพร้อมบ้านเราเนี่ย
เออหลายล่ะหลายอย่างเอ็ดแค่ได้บ้าน
เออ หลายครับหลายบ้านเพิ่นเบิ่งเด้อเบิ่งเพิ่นโตเพิ่นสานแล้วก่อนเนาะ ตัวน้อยก็เท่าไหร่ตัวน้อยฮะ
เก้าห้าตัวน้อยนะ
ตัวน้อยยี่สิบห้า ตัวใหญ่ละ สามสิบห้าตัวน้อยนี่พอดีพอดีลงวัดเนาะ
เออ
ตัวน้อยนี่ ตัวน้อยนี่พอดีลงวัดนะครับ ต่อเพิ่น เราไว้ได้เนี่ย บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวบ่ซั่น
ข้าวยังบ่ได้
เขายังบ่พอเกี้ยว
โอ้ข้าวยังบ่สุก อาชีพเสริมหน่อยเนาะ เอื้อยสั่งก็ซื้อนะ ซื้อเพิ่น
น้อย
เออน้อยเนาะ เอื้อยน้อย เพิ่นน่าจะเป็นเอื้อยเฮาอยู่ <laughs> ว่าซะ เวลาว่างเพิ่นก็สานทุกมื้อเนาะ อืมเอาเอาขอบใจบัดนี้เด้อ
โดย
ซื้อไปซังนี่เอื้อยนี่
ซื้อล่ำ
เอื้อยลำเอื้อยลำ เป็นอันนั้นบ่ กับเพิ่นน่ะ
ลูกหลานเดี๋ยวนี้ล่ะ
โอ้ลูกหลาน
มาดิ้น
มาเล่นซื่อๆโอ้มาเบิ่งเพิ่น
มาดิ้นมาเบิ่งเขาจะสาร
มาเบิ่งเพิ่นสานเนาะ เอาขอบใจขอบใจหลายๆ เราก็กลับมาสู่เส้นทางหลักคือเก่าท่านผู้ชม เดี๋ยวเราสิตามน้องๆเพิ่นไป หากิน น่าจะแดด อ่าแดดอ่อนจักหน่อย น้องๆเพิ่นสิไปหากินเนาะ แต่ว่า ชีวิตประจำวันเพิ่น ยามแลงๆเนาะเพิ่นหากิน ปกติไปหากินยามแลงบ่หรือเช้า
ยามแลง
เช้าเนี่ยแล้วแล้วแต่ว่างเนาะ แล้วแต่ชวนกันบ่
ที่จะไปให้มัน
โอ้คือว่างๆก็ชวนกันก็ไปเลยเนาะ
แม่น
ดีแต่ว่ามีลมแน่มื้อนี้ แดดแต่ว่ามีลมก็ บ่ร้อนปานใด สอดออกมาบ่อนเก่าอีกนะ นอนเว้นบ่แม่เฒ่า นอนเว้น ย่างเลาะกลางบ้าน โอ้มาแต่เฮ็ดเวียกใหม่บ่เนี่ยเฮ็ดเวียกไสอยู่เวียงโอ้เฮ็ดเวียกอยู่เวียงเกือบตกรถเขาว่ะบ่คือเฮ็ดเวียกอยู่ไทยได้เนาะเลาะไปเรื่อยๆเบิ่งบ้านเฮือนท่านผู้ชมโค้งลงทางนี้เลยเดี๋ยวเราสิไปกลับสู่จุดพักเนาะที่ว่าอีตนน้องๆเพิ่นคือสิฮ้อนเนาะพาทีมงานเราเลาะตากแดดคือสิฮ้อน